รายงานสถานการณ์น้ำกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะครับ ได้เพิ่มอัตราการระบายน้ำนะครับเราอยู่กันที่ประตูระบายน้ำปีเหลงหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ประตูระบายน้ำนะครับซึ่งมีสองช่องเนี่ย อัตราการระบายน้ำเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างช้านะครับดังนั้นนะครับเราได้เพิ่มอัตราการระบายน้ำนะครับโดยใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเครื่องไฮโดรโฟนะครับ ซึ่งจะใช้ลักษณะของ ลักษณะของ ปั๊มนะครับ ก็คือเครื่องสูบน้ำนะครับตัวมอเตอร์หรือเครื่องสูบน้ำเนี่ยจะจุ่มอยู่ในน้ำนะครับก็จะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยจะปั่นน้ำนะครับอัตราการระบายนะครับที่ช่วย การระบายเนี่ยอยู่ที่หนึ่งถึงสองลูกบาศก์เมตรครับพอเราสูบมาปุ๊บนะครับอ่าสูบเนี่ย สูบมาปุ๊บนะครับเราก็จะใส่ในท่อ คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับซึ่งท่อคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยน้ำนะครับ จะจะเป็นท่อคอนกรีตนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะถูกฝังใต้ดินนะครับพอสูบเสร็จเนี่ยน้ำก็จะถูกลำเลียงฝังใต้ดินนะครับก็จะไปด้านท้ายน้ำนะครับ ซึ่งจะช่วยในอัตราการระบายน้ำนะครับจะสังเกตดูว่า ในฝั่งปตลเนี่ยน้ำก็ระบายไปส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะมาทิ้งด้านท้ายน้ำอีกอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ น้ำที่ทิ้งนะครับ ก็จะมาอยู่ใน ตรงนี้นะครับ จากนั้น ก็ น้ำก็จะระบายไปด้านท้ายนะครับก็จะช่วย ในเรื่องของการลด ความรุนแรงนะครับของน้ำท่วมด้านเหนือน้ำนะครับอัตราระบายน้ำนะครับก็จะไปสู่ลำน้ำ ด้านล่างนะครับแล้วก็จะช่วยระบายออกไปด้านนู้นนะครับก็จะทำให้ น้ำท่วมนะครับที่ด้านเหนือน้ำเนี่ย อัตราการท่วมเนี่ยก็จะลดลงนะครับ จากท่วมสี่ สาม สี่วันห้าวันนะครับอาจจะลดลงนะครับเหลือสองวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายงานสถานการณ์น้ำของของจุดนี้นะครับปีเหลงหนึ่งครับ